ฮ่าฮ่า มีทองท่วมหัว ไม่มีผัวดีกาไม่มีผัวดีกว่านะครับสี่ลัคนาราศีโสดและรวยถูกหวยรับโชคบางทีมันก็พูดยากนะใครมันจะอยากโสดมันจะอยากนั่งกินข้าวคนเดียวถูกไหมแต่บางครั้งบางทีถ้ามีถ้ามีแล้วแม่งโคตรแม่งจุกจิกใจมากอ่ะมันก็มันก็เบื่อ ก็อยากจะอยู่คนเดียวใช้สตุ้งสตางค์ไปแบบนี้แหละและสี่ลัคนาราศีกับที่ซินแสหมิงบอกว่ามีทองท่วมหัวไม่มีผัวดีกว่านั่นก็คือ หนึ่งในนั้นก็คือลัคนาราศีพฤษภเพราะที่ผ่านมาความรักมันทำให้ยุ่งจิตยุ่งใจ นะบางทีก็ทำให้เราเองนั้นไม่มีไม่ค่อยมีสมาธิในการทำมาหาแดกอะพูดกันตรงๆอะมันกวนจิตกวนใจเราเนี่ย นะก็นั่นแหละเข้าคอนเซปต์มีทองเท่าหัวไม่มีผัวดีกว่าหนึ่งลัคนาราศีพฤษภ สอง สองลัคนาราศีอะไรสองลัคนาราศีสิงห์ มีทองเท่าหัวไม่มีผัวก็ได้วะเออ นะครับตอนนี้สิงห์ยิ่งกำลังจะเริ่มงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ถ้ามีใครเข้ามากวนจิตกวนใจมันก็น่ารำคาญแล้วบางทีก็มันก็กวนซ้ายกวนขวากวนอยู่นี่แหละทำให้เราเองมีความรู้สึกไม่ค่อยคล่องตัวนัก ในการที่จะไปติดต่อหรือเจรจาตาอวยใดๆก็ทำให้เราเองหงุดหงิดไม่น้อยนะครับ และลัคนาราศีที่สามนั่นคือคือชาวลัคนาราศีตุลแต่ไอ้ตุลเนี่ยพูดยากจริงๆ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะชาวตุลเนี่ยช่วงนี้ดาวเสน่ห์มันแรง นะกินสวัสด คาวโลกี มันแรงนะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลก็ต้องแยกแยะให้ดีดูให้ดีระหว่างเรื่องความรักกับเรื่อง จะ make money เนี่ยเราจะลุยอันไหนก่อน นะครับมันจำเป็นต้องแยกเพราะบางทีมันกวนจิตกวนใจเราไม่น้อยอยู่เหมือนกันเข้าใจไหมมันกวนจิตกวนใจเราไม่น้อยอยู่เหมือนกันคุณจำเป็นต้องแยกแยะให้ได้เลย นะบางทีใจเรามันปรารถนาแล้วคนมันก็มาอ่อยๆแอลแอลเราเนี่ยแหละ แต่เราก็จำเป็นจะต้องแยกแยะว่าเอ้ยเราควรจะ make money ก่อนไหมในช่วงนี้ นี่ก็คือสิ่งที่ซินแสหมิงอยากจะบอกให้ฟังนะครับ และลัคนาราศีสุดท้ายท้ายสุดนะครับที่ช่วงนี้การเงินการทองดีนะครับมีทองท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้วะนั่นก็คือลัคนาราศีกุมก็ช่วงนี้ make money ก่อนเถอะผมว่านะครับใครมันจะมาชอบเราก็นั่นแหละนะฮะเต้นเต้นยั่วยั่วอะไรมันไปนั่นแหละตามโซเชียลแต่พอมันจะเอาเราจริงเราก็ไม่เอามันไง นั่นแหละเออท่านั้นเองนะบริหารเสน่ห์ไปก่อนนะให้มันอยากๆไปอย่างนั้นแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วคือให้เรา make money หาเงินหาทองไปก่อนในช่วงนี้เพราะว่ามันทั้งจะหาเงินคล่องจะถูกหวยแล้วก็รับโชคนี่จะเป็นที่มาของมีทองท่วมหัวก็ไม่มีผัวดีกว่า แต่ไม่ใช่ตลอดไปนะเฉพาะช่วงนี้นะครับโชคดีนะครับอย่าลืม ติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามกันไว้เลยขอให้โชคดีครับ